ค่ะพบกับนุ่นนะคะ วันนี้นุ่นมีรถเข้าใหม่นะคะ เป็นรถเก๋งผ่อนเบาๆนะคะ เริ่มต้นที่ สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ก็หนีไม่พ้นเจ้ารถคันนี้เลยนะคะ ได้เป็นรถแบรนด์หลักด้วยนะคะ และที่สำคัญเครื่องอึดถึกและทนเป็นอย่างมากเลยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะนุ่นมาพร้อมกับรถคันนี้เลยนะคะ เป็น Toyota Vios นะคะ หนึ่งจุดห้า อี ปี สองพันสิบสอง นั่นเองนะคะ ซึ่งคันนี้นะคะตั้งขายอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ สำหรับลูกค้าที่เครดิตดีฟรีดาวน์อันนี้จัดยอดได้เต็มกันไปเลยนะคะ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวนุ่นพาเดินดูรอบตัวรถกันก่อนเลยนะคะ อันนี้นุ่นต้องบอกลูกค้าตามตรงเลยนะคะ ว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้มีการล้างหรือว่าปรับสภาพแต่อย่างใดนะคะเลยมารีวิวให้กับคุณลูกค้าได้ชมกันก่อนเลยนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวโฉมหน้ายิ้มนั่นเองนะคะ ก็สังเกตจากกันชนด้านหน้าของเขานะคะ จะเป็นรูปรอยปากยิ้มแบบนี้เลยนะคะ ก็ เป็นวัสดุทำมาจากโครเมียมนะคะ ซึ่งในส่วนของตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นส่วนที่ช่วยระบายความร้อนจากเครื่องยนต์ได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เท่านั้นยังไม่พอด้วยกับคันนี้เป็นรถของแบรนด์ Toyota นั่นเองนะคะ ก็จะมีศูนย์ให้บริการอยู่ทั่วประเทศเลยนะคะ ในส่วนของหมายเลขทะเบียนนะคะ คอระฆังสอเสือ สองหนึ่งหนึ่งหก กรุงเทพมหานคร คุณลูกค้าจะได้หมายเลขทะเบียนนี้ไปเลยนะคะ ต่อมาดูในส่วนของชุดโคมไฟด้านหน้านะคะสำหรับชุดโคมไฟหน้านะคะ เป็นชุดโคมไฟหน้าแบบ multi reflector นะคะ มีไฟเลี้ยวอยู่ในชุดโคมไฟด้วยนะคะ ก็สำหรับชุดโคมไฟนะคะ อันนี้นุ่นบอกเลยนะว่า ยังไม่ได้ขัด ยังไม่ได้ล้าง ยังไม่ได้ปรับสภาพ ไว้มาชมกันหลังปรับสภาพ เดี๋ยวนุ่นจะมารีวิวให้ชมกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ ถัดลงมาด้านล่างนะคะ ก็จะมีในส่วนของไฟตัดหมอกนะคะ ก็จะมาพร้อมกับฝาครอบของไฟตัดหมอกที่เป็นวัสดุโครเมียมมาด้วยนะคะ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเลยนะคะ ติดตั้งมาให้แล้วพร้อมกับตัวรถเลยนะคะ นุ่นให้ดูภาพรวมในส่วนของรถคันนี้กันต่อเลยนะคะ ก็สำหรับคันนี้นะคะ ได้เป็นสีขาวสีเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ไม่ได้มีการเปลี่ยนสีหรือว่ากลับสีมาแต่อย่างใดเลยนะคะ ต่อมานะคะ เรามาดูในส่วนของล้อกันต่อเลยนะคะสำหรับล้อนะคะ ตัวนี้ได้เป็นล้ออลลอยเดิมแท้จากโรงงานนะคะ ขนาด สิบห้า นิ้วได้เป็นล้อสี่รูแบบนี้เลยนะคะ ของแท้จากโรงงานเลยนะคะ ซึ่งข้อดีของแท้จากศูนย์ Toyota เลยนะคะ ก็ของเขาออกแบบมานะคะ เพื่อรองรับนะคะ น้ำหนักและได้มาตรฐานตามที่เขาตั้งไว้ด้วยนะคะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ มาพร้อมกับยางดันลอปด้วยนะคะ อันนี้ได้ยางสัปดาห์ที่ ยี่สิบแปด สัปดาห์ที่ ยี่สิบสาม ปี สองพันสิบเก้า ทั้ง สี่ เส้นเลยนะคะ คุณลูกค้าจ๋า อันนี้นะคะ นุ่นให้ดูเลยว่า อันนี้คือยางปี สองพันสิบเก้า แต่สภาพยางนี่คือแบบดอกยางลึกๆหนาๆ ยังใช้งานได้อีกยาวไกล คุณลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ทางเราดูแลให้เป็นอย่างดีเลยเนาะ สำหรับซุ้มล้อนะคะ ของคันนี้เนาะ นี่คือสภาพแบบเดิมๆเลยนะคะ อันนี้คือยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งเลยนะ น็อตกิ๊บทุกตัวอยู่ครบเลยนะคะ มาที่ด้านแก้มของตัวรถนะคะ ของเขาก็จะมีติดในส่วนของไฟเลี้ยวมาที่ด้านแก้มของตัวรถนะคะ มาพร้อมกับตัวอักษร วี วี ที ไอ นะคะ ที่เป็นเครื่องยนต์ของตัวรถคันนี้นั่นเองนะคะ มาต่อกันที่กระจกมองข้างนะคะสำหรับกระจกมองข้างตัวนี้นะ จะได้เป็นแบบปรับและพับด้วยระบบไฟฟ้านะคะ ได้ฝาครอบสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ แล้วก็กระจกตัวนี้นะคะ ก็เป็นปรับด้วยระบบไฟฟ้านะคะ ควบคุมจากแผงวงจรไฟฟ้าภายในตัวรถนั่นเองนะคะ คันนี้ก็ติดตั้งฟิล์มให้แล้วรอบคันเนาะอ่ามาพร้อมคิ้วกันสาดนะคะ ติดตั้งมาให้แล้วตรงรุ่นนะคะ ทั้งสี่ประตูเลยนะคะ สำหรับมือเปิดประตูด้านนอกนะคะ ได้สีเดียวกับตัวรถนะคะ มาพร้อมกับเบ้ารองมือจากวัสดุโครเมียมนะคะ ตัวนี้ติดตั้งให้นะคะสำหรับเบ้ารองมือนะคะ ทั้งประตูสี่บานเลยนะคะ ตัวนี้ของเขานะคะ ก็จะมีการตกแต่งคิ้วประตูมาด้วยนะคะ เห็นไหม อ่าอันนี้คือภาพรวมด้านข้างของตัวรถคันนี้นะคะ ก็ประตูอะไรอย่างนี้นะคะ ไม่เคยมีรอยเปลี่ยนนะคะ ไม่มีแบบชนมาอย่างแน่นอนนะคะ ก็สำหรับคันนี้นะคะ เชื้อเพลิงก็สามารถเติมแก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่งเก้าห้าได้ด้วยนะคะ มาต่อกันที่ด้านท้ายของตัวรถคันนี้กันนะคะ ก็สำหรับไฟท้ายของตัวรถคันนี้นะก็จะมีครบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟเบรกไฟเลี้ยวหรือว่าไฟถอยนะคะ ก็ตัวนี้นะไฟท้ายของ Vios โฉมนี้คือจะเป็นเอกลักษณ์ของเขาโดยเฉพาะเลยนะคะ มาพร้อมกับตัวอักษรโครเมียมนะคะ ที่เป็นรุ่นของเขานะคะ นั่นก็คือ Vios นั่นเอง และรุ่นย่อยของเขานะคะ ก็คือตัว E นะคะสำหรับคิ้วฝากระโปรงด้านท้ายนะคะ ก็ได้สีเดียวกับตัวรถแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับโลโก้แบรนด์หลักอยู่ตรงกลางนะ ด้านท้ายนะคะ มีการตกแต่งด้วยสปอยเลอร์นะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามติดตั้งอยู่ที่สปอยเลอร์ให้แล้วด้วยนะคะ ถือว่าเจ้าของคนเก่าเขาออกแบบมานะคะ ค่อนข้างลงตัวกันเลยเนาะเท่านั้นยังไม่พอนะคะ ด้านล่างก็มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านท้ายให้ถึงสองจุด และสปอยและ เอ่อสเกิร์ตด้านท้ายด้วยนะคะ อันนี้ก็ติดตั้งสเกิร์ตติดตั้งสปอยเลอร์ก็ถือว่าแบบของเขาออกแบบมาค่อนข้างโอเคเลยนะคะ ลูกค้าจ๋า มา มาต่อกันที่ห้องเก็บสัมภาระคันนี้กันนะคะ ก็สำหรับ Vios นะเป็นซิตี้คาร์ขนาดกลางนะคะ ก็มีพื้นที่เก็บสัมภาระค่อนข้างเยอะพอสมควรนะคะ ก็ใครที่แบบเดินทางไกลๆหารถเก๋งผ่อนสบายๆนะคะ ก็ Vios คันนี้ค่อนข้างตอบโจทย์เป็นอย่างมากเลยนะคะ มาเดี๋ยวนุ่นให้ดูโครงสร้างด้านล่างกันนะคะ อ่ะสำหรับโครงสร้างด้านล่างนะคะ ก็จะมีในส่วนของยางอะไหล่สำรองนะคะ ถุงเครื่องมือแล้วก็แม่แรงอะไรพวกนี้คือแบบคือเขาว่าจะมีไว้ให้ติดรถไว้ให้ครบเลยนะคะ ก็ให้ลูกค้านะคะ ไว้ใช้ในยามฉุกเฉินนั่นเองสำหรับโครงสร้างด้านล่างอันนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ทุกอย่างเดิมแท้จากโรงงานยังไม่ได้มีการล้าง ยังไม่ได้มีการทำความสะอาดแต่อย่างใดนะคะ ก็อยากจะให้คุณลูกค้าได้เห็นก่อนนะแบบใครที่อยู่ต่างจังหวัดนุ่นรีบมารีวิวให้กับลูกค้าได้ชมกันก่อนเลยนะคะ ว่ารถของเราเป็นรถที่ดีแล้วก็มีคุณภาพด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นในส่วนของโครงสร้างด้านท้ายนะคะน็อตทุกตัวนะคะ สภาพยังดียังสมบูรณ์อยู่นะคะ โครงสร้างพวกนี้นะคะเนี่ยเม็ดอาร์ตนะคะ ขอบยงขอบยางอะไรพวกนี้คือทุกอย่างเนี่ยที่เขาแกะออกเพราะว่าเขาดูโครงสร้างก่อนที่แบบ จะนำเข้ามาขายนะคะ ก็อยากให้ลูกค้าได้รถที่ดีนะคะ และก็มีคุณภาพเนาะฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงานของเขาจะต้องมีตาปั๊มของ Toyota อยู่แบบนี้ด้วยนะคะ มา อันนี้นุ่นก็พาเดินดูนะคะ รอบตัวรถเรียบร้อยแล้วต่อไปเราก็จะไปดูในส่วนของภายในตัวรถคันนี้กันนะคะ มาเรามาเริ่มมาที่แผงประตูด้านในก่อนเนาะตัวนี้เขาก็จะเป็นแบบแผงประตูสีดำตกแต่งเอ้ยแผงประตูสีเทาตกแต่งด้วยสีเบจเนาะมือเปิดประตูนะคะ ก็ได้ได้สีเทาแบบนี้นะสีเทาเข้มเนาะมาพร้อมกับตัวล็อกกระจกระบบเซ็นทรัลล็อกแล้วก็กระจกทั้งสี่บานปรับด้วยไฟฟ้าทั้งหมดเลย แต่ว่าจะเป็นออโต้นะสำหรับผู้ขับขี่นั่นเอง มีช่องวางแก้วน้ำเก็บของจุกจิกเล็กๆน้อยๆได้ด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับคันนี้นะ ของเขาจะมีแบบนี่ที่อะไรนะใส่แก้วน้ำนะคะ ก็อยู่ขวามือของฝั่งคนขับนั่นเองเนาะก็จะเป็นแบบที่วางอำนวยความสะดวกให้กับคนขับนะคะ อ่ะมากันต่อในส่วนของแผงตรงนี้นะคะ สำหรับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนควบคุมกระจกมองข้างนะคะ ก็จะเป็นที่ปรับผ้าผูกระจก ปรับกระจกด้านซ้ายด้านขวา อันนี้ก็ปรับกระจกได้เลยเนาะ มากันต่อในส่วนของพวงมาลัยนะคะ อันนี้ก็จะได้เป็นพวงมาลัยหนังสามก้านนั่นเองนะคะ ต่อมาเรามาดูในส่วนของตรงกลางกันดีกว่าเนาะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเรือนไมล์นะคะ อ่ะ เรามาดูเลขไมล์ของตัวรถคันนี้กันนะคะ นี่สำหรับคันนี้รถปี สองพันสิบสอง นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันสองร้อยแปดสิบสี่ กิโลนะคะ ก็เป็นเลขไมล์ตามการใช้งานจริงๆเลยนะคะ ก็ไม่มีการเขี่ยไม่มีกอไมล์มาอย่างแน่นอนนะคะ ถัดลงมาที่เครื่องเสียงนะคะ ตัวนี้จะได้เป็นเครื่องเสียงเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ เป็นเครื่องเสียง ซี ดี สามารถฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะคะ ทุกอย่างยังใช้งานได้เป็นปกตินะ แอร์เย็นเพลงเพราะนะคะ คันนี้เนาะสำหรับระบบแอร์นะคะ ตัวนี้ได้เป็นระบบแอร์แบบอนาล็อกนะคะ ปรับความเย็นได้ตามใจชอบ ไม่ว่าจะเป็นความแรงพัดลมและปรับความเย็นอุณหภูมิตามใจชอบได้เลยนะคะ ถัดมาในส่วนของเกียร์นะคะ คันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ก็ขับค่อนข้างง่ายนะคะสำหรับใครที่กำลังเริ่มฝึกหัดขับรถนะคะ ก็เกียร์ออโต้ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะ เหมือนเราขับรถบังคับเลยนะคะ ก็ค่อนข้างง่ายเพียงแค่จำตัวอักษรให้แม่นด้วยนะคะ ถัดมาในส่วนของเบาะนะคะ ตัวนี้ก็จะได้เป็นเบาะผ้านะคะ เป็นเบาะผ้าเดิมแท้จากโรงงาน อันนี้คือเบาะยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ ก็จื้อจะบอกว่าเป็นเบาะผ้านี่คือแบบมันระบายความร้อนได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ไม่อมความร้อนแต่อย่างใดเนาะ อ่ะ อันนี้นุ่นก็ให้คุณลูกค้านะคะ ดูในส่วนของด้านหน้าและต่อมาเราก็จะดูในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังกันต่อเลยนะคะ ก็ของเขาเป็นเบาะผ้าเช่นเดียวกันเนาะก็เนี่ยข้อดีของเขาเลยนะคือแบบมันนิ่มมันระบายความร้อนมันไม่อมยิ่งเวลาแบบจอดรถที่แดดร้อนๆนะคะ ตัวนี้คือมันระบายได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ และจะบอกว่า Vios เป็นรถที่ไม่กว้าง แล้วก็ไม่แคบจนเกินไปพื้นที่ใช้สอยต่างๆ ภายในรถนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะอำนวยความสะดวกได้เป็นอย่างดี และที่สำคัญด้วยกับขนาดรถของเขานะคะ ก็คือจะบอกว่าหาที่จอดรถค่อนข้างง่ายด้วยนะคะ อ่ะ เราไปดูในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ ของตัวรถคันนี้กันค่ะ อันนี้คือจะบอกว่ายังไม่ได้แอบมาตรวจสอบรถเลยนะคะ ก็อันนี้นะอยากให้มาชมพร้อมๆกันเลยนะคะ สำหรับเครื่องยนต์นะคะของตัวรถคันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ วี วี ที ไอ นะคะขนาด หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะคะ ก็เครื่องยนต์เดิมๆเลยนะคะ ฝาน็อตอะไรอย่างนี้ไม่เคยขยับนะคะ หมายเลขเครื่องยนต์หมายเลขตัวถังอันนี้คุณลูกค้าสามารถตรวจสอบได้เลยนะคะ ตรงกับสำเนาทุกตัวอักษรเลยนะคะ เครื่องยนต์นี่ไม่เคยตัดต่อมาอย่างแน่นอนนะคะ อันนี้จะเป็นในส่วนของน็อตฝากระโปรงนะคะน็อตแก้มต่างๆเนาะพวกนี้เราเน้นขายโครงสร้างเดิมๆเลยนะคะ นี่นะมาจนถึงคานนะคะ ก็อันนี้คือรับประกันเรื่องโครงสร้างนะคะ ว่าไม่มีการชนหนักมาอย่างแน่นอน รถไม่มีพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำไม่เคยชนหนักเนาะเบ้าโช้ครอยเม็ดอาร์ตพวกนี้คือจะบอกว่าองค์ประกอบต่างๆ หลักๆของตัวรถอันนี้ทางเรารับประกันเลยนะคะ ฝากระโปรงก็อันนี้พวกน็อตกิฟทุกตัวแผ่นกันความร้อนก็อยู่ครบเลยเนาะสติกเกอร์ต่างๆ สติกเกอร์มอกที่มาจากโรงงานก็ยังอยู่แน่นสมบูรณ์อยู่นะคะอ่าฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงานเขาจะต้องมีตาประทับของ Toyota อยู่แบบนี้ด้วยนะคะ โอ้โห ได้รถที่แบบว่ารถแบรนด์หลักและที่สำคัญเนาะผ่อนแบบ สี่พัน ไปปลายๆเท่านั้นเองนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Toyota Vios นะคะ หนึ่งจุด ห้า อี ปี สองพันสิบสอง คันนี้นะคะ ตั้งขายอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจก็สามารถติดต่อนุ่นได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ สอง ศูนย์ เก้า เก้า นุ่นยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสนะคะ ใครดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นุ่นด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ นุ่นต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ